สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรานิสิตจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจภาควิชาการจัดการการผลิต ชั้นปีที่สี่ค่ะ
วันนี้เรามาสรุปผลการวิจัยที่กลุ่มแม่บ้านศรีจุฬาค่ะ ไปกันเลยดีกว่า เฮ้
ครับ
ค่ะ นี่ก็คือพี่สุรัตน์นะคะ เป็นลูกชายของป้าแดง
ครับผมเป็นประธานกลุ่มเนี่ยแหละครับ
<laughs> เรื่องเอ่อที่เราทำการวิจัยเรื่องเอ่อหมี่กรอบศรีจุฬา
ครับ
ค่ะ ก็จากผลการที่เราวิจัยมาแล้วเนี่ยนะคะ ก็คือจากการสำรวจกลุ่มตัวอย่างของเราทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ คน เดี๋ยวเริ่มจากอันนี้ก่อน นี้ ค่ะ ก็คือสำหรับช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ ปี ก็ในก็จะเป็นระดับการศึกษาอยู่ในระดับปริญญาตรี มีอาชีพนักเรียนนักศึกษา จะมีรายได้ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทหรือต่ำกว่า ค่ะ ก็ข้อมูลระดับความชื่นชอบของผู้บริโภคหมี่กรอบศรีจุฬานะคะ
ครับ
เอ่อ ด้านตราสินค้าก็คือเราได้ออกแบบตราสินค้า ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยจากแบบเดิมออกมาเป็นสามแบบ
อืมครับ
ค่ะ ก็ผลออกมาเป็น ผู้ เอ่อ ผู้ที่เราไปสำรวจอะค่ะ ส่วนใหญ่จะชอบตราสินค้าแบบที่สาม มีค่าเฉลี่ยสูงสุดที่
ครับ
สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ส่วนอันดับที่สองจะเป็นตราสินค้าแบบที่สอง มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดหกสี่ ส่วนตราสินค้าที่หนึ่งจะมีค่าเฉลี่ยน้อยที่สุดคือ สามจุดสี่สี่ค่ะ
ครับ
ส่วนทางด้านของบรรจุภัณฑ์ก็สำรวจพบว่ามีความชื่นชอบต่อบรรจุภัณฑ์แบบที่สาม มีค่าเฉลี่ยสูงสุด สามจุดแปดหนึ่ง ก็ จะเป็นลักษณะแบบนี้เป็น
เป็นแท่ง
ครับ
ค่ะ
อ่าครับ
ค่ะ อันดับที่สองจะเป็นแบบที่สอง ก็มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเจ็ดหนึ่ง แบบสุดท้ายจะเป็นแบบบรรจุภัณฑ์แบบที่หนึ่ง มีค่าเฉลี่ยอยู่ที่
ครับ
สามจุดหกสอง ค่ะ ค่ะ ส่วนด้านส่งเสริมการขาย ผู้บริโภคมีความเชื่อว่า เอ่อ มีความชื่นชอบต่อการส่งเสริมการขายแบบที่หนึ่ง มีคือมีซื้อกล่องใหญ่ขนาด สองร้อย กรัม ห้ากล่องแถมหนึ่งกล่องเล็กขนาด ร้อย กรัม
อืม
ค่ะ มีค่าเฉลี่ยสูงสุดอยู่ที่ สามจุดเจ็ดสี่
ครับ
รองลงมาจะเป็นการส่งเสริมแบบที่สาม คือการส่งเสริมการขายแบบซื้อกล่องใหญ่ขนาด สองร้อย กรัม สิบ กล่องรับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
แล้วก็แบบสุดท้ายจะเป็นแบบที่สอง คือซื้อกล่องใหญ่ขนาด สองร้อย กรัม สิบ กล่องแถมหนึ่งกล่องขนาดใหญ่ สองร้อย กรัม อันนี้จะมีค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดสองห้า
ครับ
สุดท้ายสำหรับด้านราคา จากการสำรวจกลุ่มตัวอย่าง พบว่า พึงพอใจกับราคาอยู่แล้ว ก็มีค่าเฉลี่ยที่ สี่จุดศูนย์สาม ค่ะ
ครับ
แล้วก็มีความสนใจที่ลูกค้าจะซื้ออยู่ที่ สามจุดห้าเก้า
ครับ
ค่ะ
ว่า ค่ะก็
ก็ สรุปว่า
ค่ะ ก็จากเมื่อกี้ทั้งหมดก็คือผลการวิจัยที่เราได้ไปทำการวิจัยมาก็หวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะช่วยให้คุณพี่กับทางกลุ่ม
อืม
ไปพัฒนาต่อยอดกับสินค้าผลิตภัณฑ์ของคุณพี่ได้มากขึ้น
ครับ
ค่ะ ในเรื่องต่างๆ
อย่างเช่นในด้านราคาที่ เราได้มีแนวคิดว่าจะให้แบ่งเป็นทำเป็นราคาที่ บรรจุภัณฑ์ที่เล็กลงแล้วก็ปริมาณลดลงโดยที่ราคา ถูกลงถูกลงนะคะเป็นแบบไซส์เล็ก
ก็เดินถูกลงอ่าครับ อืมอืม
เพื่อเพิ่มตลาดให้มากขึ้นนะคะ
ครับ
อาจ
อืม ก็เป็นการเสนอทางเลือกมากขึ้นให้
เป็น
ครับ
กับลูกค้าด้วย
เพราะว่าจากที่ไปสำรวจมาก็หลายคนก็ ชื่นชอบที่คืออยากจะลองให้มีไซส์เล็ก
อ๋อได้ครับได้ครับครับ
ทำออกมา
ค่ะ ก็รวม
ก็ ค่ะก็หวังว่าการทำวิจัยของเราจะมีประโยชน์ต่อกลุ่ม อ่าสิแม่อะไรนะ
กลุ่มแม่บ้านศรีจุฬาครับ
กลุ่มแม่บ้านศรีจุฬา
ครับ
กลุ่มแม่บ้านศรีจุฬา
ค่ะ ก็รวมถึงเรื่องด้านตราสินค้า ด้านบรรจุภัณฑ์อะไรที่เราลองเสนอออกแบบออกมา
ครับ
ก็ตามที่ได้เสนอไปแล้ว
ครับ
ค่ะ
อืมได้
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ